เราจะมาพากย์การ์ตูนเจ้านายแวมไพร์กับคนรับใช้สุดเคะตอนที่ 2 นะ โอเค ไปดูกันเลย ดีมาก มาได้ถูกเวลาจริงๆ ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลยนะ หัวหน้าเป็นแวมไพร์เหรอ คืนนี้ฉันได้ตายสินะ ฮะ ฮะ เฮ้ ฮันเตอร์เหรอ ไหนเป็นฮันเตอร์อะ จ้อง โอ้ ไม่ไหวนะยูจีน ดูจมูกยายมันใหญ่ดีนะ <laughs> ก็เราใช้จมูกใหญ่อะ เจ้ามือนี้ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองกลายเป็นฮันเตอร์แล้ว <laughs> เราใช้จมูกใหญ่ เออคอน ตอนนี้นายกลายเป็นฮันเตอร์อยู่นะ เลยนะ บทลงโทษที่ห้ามฝ่าฝืนแวมไพร์ เธอกลายเป็นหนูฮันเตอร์สินะ เออ หมดกันใบหน้าที่หล่อเหลาของฉัน ทุกคนครับ เมื่อกี้ดัดเสียงผิดนะ <laughs> อ๋อ นี่มันภาพน่าดูน่าชมตรงไหนฟะเนี่ย ไม่ใช่ว่าแวมไพร์ก็คงเป็น
ความคิดก่อนหน้านั้น อ๋อ ก็หน่อยอ่ะ นึกว่าใครนี่จอน
นี่ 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 อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ พาฉันไปที่กระจกหน่อยสิ รู้สึกตอนนี้เสียงตัวเองจะเพี้ยนแล้ว <laughs> นี่ ได้ยินที่ฉันพูดไหม พาฉันไปที่กระจกหน่อยสิ ฉันจะได้ดูใบหน้าที่แสนหล่อของฉัน อย่า <laughs> ได้ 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 เข้าใจแล้ว ท่านนายคอนฮันเตอร์
หุบปากสักที ไม่งั้นฉันจะโยนนายทิ้งแน่
<laughs> ตอนเป็นฮันเตอร์น่ารักจังเลย ไม่นะ นี่ฉันกลายเป็นฮันเตอร์จริงๆเหรอเนี่ย แล้วจะเปลี่ยนร่างกลับยังไงทีเนี้ย ฉันจำได้นะ เมื่อนิยายตอน ทุย เอาใหม่ เท่าที่ฉันจำได้นะ ในนิยายเจ้าชายกบ เจ้าชายจะกลับร่างได้ เมื่อมีคนมาจุมพิตนะ หา เอ๊ะ อะไรของนายอะ มันเป็นแค่นิยายนะ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใกล้ๆฉันน่ะ
ป๊อดทีนึง
โอ๊ย ขนเต็มปากอะ เออ ไฟในคลิปนี้นายจะโกหกมั้ง ก็บอกแล้วไง มันไม่ง่ายงั้นหรอกมั้ง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกลับแล้ว สุดท้ายแต่นิยายก็ไม่ได้หลอกฉันสินะ เจ้าชายกบมาจากในตระกูลพี่น้องปิ่นหา ไม่ใช่พี่น้องตระกูลปิ่น เรื่องอะไรเนี่ยแล้วฉันจะโกหกเรื่องนิยายไปทำไมแวมไพร์กลายเป็นหนูฮันเตอร์ และกลับร่างเดิมด้วยจมพิษนี่นะ เอ้ย นี่มันมนต์ดำหรือคาถาอะไรกันเนี่ย เฮ้ยลาออกดีกว่าไหมเนี่ย คิดหวังที่ฉันกลับร่างเดิมเหรอ ฉันจะทำให้นายเสียใจไปจากสิ่งที่นายทำให้ฉันเองนะ
แล้วฝึกดาบเสียงไม่เข้ากันเลยทุกคน เด็กกอเทียคอน
พรุ่งนี้เช้านายต้องขายโฆษณานะ ไม่เป็นไรหรอก ก็เมื่อกี้นี้ฉันนั่งดื่มเลือดนายยังพอละ
ทำไมดับเสียงติดกันวะ เอ๊ะ
เฮ้ยเจ้าบ้า เมื่อกี้นายเพิ่งเลอไปเองนะเฟย
นี่แบบนะ ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะมาดูภาคที่3ต่อกันเลยนะ พอดีทุกคน ตอนนี้มัน 4 ทุ่มกว่าๆแล้ว ขอไปนอนก่อนนะ